บรรยากาศวันนี้เราก็จะเดินทางไปสรงน้ำผู้เฒ่ากัน บรรยากาศก็เงียบเหงานะครับ ไม่มีการเล่นน้ำสำหรับวันนี้เลยนะครับแต่ก็จะพอมีเสียงเพลง เสียงคนเฉลิมฉลองบ้างนิดหน่อยนะครับ
เพื่อหอมน้ำหอม
แล้วก็มีคนที่จะทยอยไปวัดนะครับ
เมื่อไหร่เราซื้อเมื่อเช้า20 บาทนะคะ
เพื่อที่จะไปสรงน้ำไอ้ธาตุอะไรเงี้ยนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของวังสะพุงเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับ
มา
ดูสวย ดอกมะลิเอาไปใส่
ยายขอดอกจากสองดอกหน่อยเลยยายเอาให้หน่อยเอาไปถึง เอาหยิบให้หน่อย เออคือ
เราก็จะไปสรงน้ำผู้เฒ่ากันแล้วนะครับ บ้านของแม่นะครับเป็นแม่ของแม่ก็คือเป็น คุณน้านะครับ เป็นพี่สาวของแม่ผมนั่นเองนะครับ แล้วเราจะมาสรงน้ำท่านกัน
เอาน้ำบ่
โอ้ยังแข็งแรงอยู่เลย จากที่ผมไปสรงน้ำ ย่าแล้วก็ เป็นพี่สาวของแม่แล้วก็จะไปวัดต่อนะครับ อันนี้แหละครับลุยไม่ได้เอาปิกอัพไปนะครับนะ
เอาแล้วเธอจะให้ฉันเอาไปยังไง
ใช้รถคันนี้ลุยเลยครับอันนี้ก็จะเป็นขนมเป็นดอกไม้แล้วก็เป็น ขันน้ำที่จะไปวัดกันนะครับ
เนี่ยต้องบอกไปหยิบเอา
ขี่จักรยานกันนี่แหละ ครับผมก็อยู่ที่บรรยากาศของวัดศรีบุญเรืองนะครับ อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะก็วันนี้ก็จะมา สรงน้ำธาตุนะครับ โอ้โหนี่ผึ้งเยอะมากเลยผึ้งอยู่ตรงนั้นนะครับอันตรายมากเลย มีผึ้งด้วยนะ ต้นคูณดอกคูณนะครับตรงดอกคูณนี่สวย มีดอกคูณแล้วก็ศาลเจ้าพ่อศรีสงครามอยู่ด้านหน้าเรา บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณสรงน้ำพระของวัดศรีบุญเรืองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสรงน้ำพระกันนะครับ เดี๋ยวผมลอยน้ำก่อนตอนนี้นะครับ เก็บภาพมานี่สุดยอดเลย ตรงด้านนี้ก็จะเป็นพระประธานสวยๆนะครับ จะเป็นฝีมือของ สวยงามนะครับด้านหน้าของเราเดี๋ยวเราก็จะไปสรงน้ำพระกัน มีสมเด็จพระจารย์โตพระสังกัจจายแล้วก็ พระ สวลีนะครับด้านหน้า แล้วก็มีพระประธาน ด้านหน้าก็จัดได้สวยงามนะครับ เป็นพระอุโบสถ
เดี๋ยวไม่ไป แล้วเข้าไปด้วยใช่ไหม
ตอนนี้เราก็จะไปส่งน้ำพระก็จะเป็นน้องชายของแม่ผมนะครับแล้วก็ นั่นเป็น ก็จะมาส่งน้ำท่านเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ ก็อยู่ที่วัดศรีบุญเรืองแล้วนะครับ เดี๋ยววันสะอาดกันครับ ทำความสะอาดธาตุก่อนของ บิดามารดาของเราก่อนนะครับ
เอาขึ้นเอาขึ้นไปก็ โอ๊ยเอาของก่อน ผูกแขนให้ก่อน โอ้สั้นกันยิ้มนะนอนอยู่กับยิ้ม ใช่ไหม
จับดีๆจับดีๆเอา
ไปดูนะ
มันอยู่ไปด้านมันติ
จ้า
ทีละครั้งนะครับ เยอะมากระฆังที่นี่นะครับ เคาะระฆังเสร็จแล้วก็ไปเคาะฆ้องใหญ่ นะครับ จะได้ โด่งดังกังวานไปนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของวัดศรีบุญเรืองนะครับ ที่เรามาทำบุญกันวันนี้ แต่ถ้าถ่ายแล้วจะไม่ได้ยินเสียงนะ ตีให้ดังที่สุดนะครับ โอ้เสียง สุดยอดเลย ส่งพระก่อนนะครับ
เขาเป็นลูกศิษย์สุนทรภู่ สุนทรภู่มีศิษย์เอกชื่อนายมี นายมีแต่งนิราศเรือน สุนทรภู่มีอายุ
บาตรพระ บาตรพระเล็กมากเลย เกือบหลุด
นายมีเป็นลูกศิษย์ มีชีวิตอยู่ในสมัยที่สร้างวัดประยุรวงศาวาสรัชกาลที่เท่าไหร่ มาวัดประยูรรู้ที่ รัชกาลที่3รัชกาลที่3สร้างวัดประยูร 2371 ในช่วงนี้แหละยังมีคนมาเที่ยววัดประยูรนั่นแหละ
แล้วก็ใส่ถวายก็ได้
พ่อขอใส่หน่อยไม่มีตังค์ใส่
ไม่เป็นไรก็ใส่ให้แล้ว คนก็เริ่มทยอยมาอยู่นะครับแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ บรรยากาศก็ วังสะพุงนะครับวันที่ 14 เมษายนก็ไม่มีใครเล่นน้ำเลยนะครับวันนี้ เงียบมากเลย เดี๋ยวเราจะไปต่อไปสรงน้ำต่อนะครับ บรรยากาศก็เงียบเหงานะครับปกติถ้าไม่มีโควิดนี่ก็ คนนี่ก็ถือว่าเยอะนะครับแต่นี่ก็ถือว่ามีโควิดก็ ส่วนมากก็ตามท้องถนนก็จะไม่มีใครเล่นน้ำกันนะครับ ก็มาสรงน้ำบ้านพระอีกนะครับ ก็มาสรงน้ำพระที่บ้านเรานะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ จะเป็นหิ้งพระแล้วก็เป็น ของภายในบ้านของเรา ตอนนี้ก็ส่งเรียบร้อยแล้วก็ ถือว่าสงกรานต์นี้ก็ เสร็จสิ้นในการสรงน้ำพระนะครับ